สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งของดิสนีย์ที่ตอนแรกที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากว่า เฮ้ย มันคือหนังที่เกี่ยวกับประเทศไทยของเรานี่เอง ซึ่งหนังเรื่องนั้นก็คือ รายาและมังกรตัวสุดท้าย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Raya and the Last Dragon นะครับ คือจริงๆแล้วขอเท้าความก่อนว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วผมได้ดูหนังของ Pixar ที่เกี่ยวกับ ชื่อเรื่องลูกานะครับที่มันเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่เขาเป็นอะไรไงเป็นสัตว์ประหลาดในทะเล แล้วก็พอขึ้นมาบนบกก็จะเปลี่ยนเป็นคนได้นะครับ แต่มันเป็นหนังที่มีประวัติมาจากประเทศอิตาลี ซึ่งตอนที่ผมดูเสร็จผมก็นึกว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยดิสนีย์คงจะต้องหรือฮอลลีวูดจะต้องเอาหนังที่เกี่ยวกับประเทศไทยเราอะมาสร้างเป็นหนังฮอลลีวูดบ้าง ก็พอมาวันนี้ ผมก็มีคนแนะนำให้ดูหนัง เอ้ยดูเรื่องรายากับมังกรสิอะไรเงี้ยเป็นหนังใหม่ของดิสนีย์เป็นแอนิเมชันผมก็เลยลองดู พอเริ่มต้นได้ดูผมก็นึกว่าเป็นหนังจีน นึกว่าเกี่ยวกับมังกรจีนนู่นนี่นั่นแต่พอเริ่มต้นได้สักประมาณ 5 นาที ผมก็เฮ้ยทำไมมันแปลกๆทำไมผู้หญิงในละครคนนี้หน้าตาเขาไม่เหมือนคนจีนเลยนะตาเขาโตผิวเขาสีคล้ำหน่อย แล้วพอดูที่ชุดเครื่องแต่งกายเขาก็เอ๊ะทำไมมันคล้ายๆกับคนเครื่องแต่งกายของหญิงโบราณ แล้วพอดำเนินไปเรื่อยๆผมก็เลยอ้าวเฮ้ยนี่มันเหมือนเกี่ยวกับประเทศไทยเรานี่เกี่ยวกับเหมือนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยเราอะไรทั้งนั้น ผมก็เลย หยุดหนังแล้วก็มานั่ง search ดูนะครับว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับอะไร มันก็เลยมาถึงบางอ้อตรงที่ว่าตอนที่ดิสนีย์ต้องการจะสร้างหนังเรื่องนี้เขาส่งคนทีมงานเข้าไปที่ Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อที่จะไปศึกษาเกี่ยวกับประวัติของเนื้อเรื่อง ซึ่ง Dragon ในชื่อของเขาเนี่ยมังกรจริงแล้วมันก็คือตัวนาคครับนาคานออน พญานาคที่คนไทยเราเชื่อถือกันในภาคอีสานจะเห็นได้จากว่าใน แอนิเมชันของตัวมังกรนั้นอ่ะมันดูเหมือนพญานาคมากเลย จากที่มีหงอนมีอะไรมันจะดูเป็นอะไรที่แบบเป็นไทยๆมาก แล้วสิ่งที่ผมสังเกตได้ว่าเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยมันดำเนินโดยที่ใช้ประวัติแล้วก็ ความเป็นไทย ชัดเจนมากกว่าประเทศอื่นใน Southeast Asia ของเราก็คือเริ่มต้นเลยจากที่ชุดของรายา ก็คือคนนี้ก็ใส่เสื้อเหมือนสะพายแพร่งที่ผู้หญิงคนโบราณใส่แล้วก็ใส่โจงกระเบน แล้วตัวพ่อเขาเองอะครับก็ซึ่งเป็นเหมือนพระราชาเขาก็แต่งตัวซึ่งมีลายไทยใส่กระโจงกระเบนเหมือนกัน แล้วพอเขาเดินเข้าไปในราชวัง ของเขาเราจะสามารถเห็นได้เลยว่าเฮ้ย การตกแต่งในพระราชวังเขาเนี่ยมันคล้ายคลึงกับความเป็นไทยมาก มีลวดลายไทย แล้วก็มีแม้กระทั่งพระมหาเศวตฉัตรที่มันเป็นร่มที่สำหรับพระมหากษัตริย์ของเรา ซึ่งเราเห็นแล้วรู้สึกมีความภูมิใจมากเฮ้ยประวัติศาสตร์ของเราวัฒนธรรมของเราได้ตอนเนี้ย ฉายไปให้คนทั่วโลกได้ดูแล้วนะ เราคนไทยเราได้ดูบ้างแล้วยังเราได้รู้หรือยังว่าสิ่งดีๆที่เรามีเนี่ยดิสนีย์เขาก็เห็นแล้วเขาก็เอาเรื่องของเราไปทำเป็นเนื้อเรื่องขายโชว์ให้กับคนทั่วโลกได้ดูแล้วก็มันจะมีหลายสิ่งมากที่ผม เห็นแล้วผมรู้สึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันไทยนี่มันไทยคือผมต้องหยุดต้องอธิบายให้คนอื่นฟังตลอดว่าดูสินี่มันไทยนะไทยนะ ตอนนี้ผมจะมาขอพูดแล้วกันนะครับคร่าวๆว่าสิ่งไหนที่ผมเห็นว่ามันมีความเป็นไทยๆอย่างชัดเจนในเรื่องรายา มังกรตัวสุดท้ายจริงๆแล้วผมอยากเรียกว่ารายาแล้วกันรายาจริงๆแล้วก็เป็นชื่อของผู้หญิงไทยเหมือนกันนะเขาอาจจะตั้งใจว่าให้มันเป็นชื่อรายาแต่ออกเสียงเป็นรายาก็ได้ใครจะไปรู้นะครับก็เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมเห็นนะส่วนใหญ่แล้วก็คือตอนเปิดเริ่มต้นเรื่องมาเขาก็มีการแนะนำฉากแนะนำเมืองต่างๆมันมีเมืองเมืองนึงที่ถ่ายมาแล้วมันเหมือนเมืองไทยมากก็คือมันเหมือนตรงตลาดน้ำจะเห็นว่าตัวละครเขามีการโยนทุเรียนด้วยแล้วก็ตัดทุเรียนแล้วก็มีการขายของบนเรือกันอะไรอย่างนี้แล้วก็สิ่งที่รายาเขากินบ่อยๆก็คือเขาบอกว่าjerky jackfruit ก็คือขนุนแห้งเนี่ยครับซึ่งเป็นอาหารที่เป็นผลไม้ที่คนไทยเรากินกันประจำอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเขาพยายามจะทำต้มยำกุ้ง ชัดเจนเลยว่าเขาขายต้มยำกุ้งภาพที่ออกมาคือเห็นก็เอ้ยต้มยำกุ้งแน่ๆนะครับก็คืออันนี้คือเป็นการ present represent Thailand อย่างชัดเจนและอะไรกะที่ผมคิดได้เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมมี list อยู่ตรงนี้ เครื่องแบบใช่เหมือนกันเครื่องแบบเขาจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะใส่โจงกระเบนจะใส่สะพายแพร่งแล้วก็เสื้อไทยลายไทยแต่มันจะมีชุดบางชุดที่เกี่ยวกับประเทศพม่าเหมือนกันซึ่งผมพยายามดู research เหมือนกันค้นพบมันก็เห็นว่าการทำวิจัยของเขาเขาก็จะมีการเอาเสื้อผ้าของ Southeast Asia จริงๆนะครับมาใช้ในหนังเรื่องนี้แล้วก็อะไรกันอ๋อเรามีเด็กน้อยจะเห็นว่าเด็กน้อยที่ตัวเล็กๆ baby ที่แบบว่าพูดไม่ได้แต่ว่าเป็นโจร <laughs> ขโมยตอนแรกๆซึ่งสุดท้ายแล้วก็เปิดเผยออกมาว่า ชื่อของน้องคนนี้ก็ชื่อว่าน้อย ในหนังเขาเรียกว่านี่ไงชื่อน้อย Your name is น้อย สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นและผมประทับใจมากก็คือมันมีฉากฉากหนึ่งตอนที่รายานั้นนะเขาก็ไปในถ้ำเพื่อที่จะต้องการจะไปขอร้องให้ ตัวเด่นก็คือพญานาคเนี่ยออกมาเขามีการใช้ชุดกรวดน้ำซึ่งก็คือจะเป็นถ้วยใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นที่กรวดน้ำและรายาก็กรวดน้ำลงไปเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เสนอออกมาในการกรวดน้ำในทางศาสนาพุทธแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นวัฒนธรรมของเราที่เราทำกันมาเราทราบว่ามันคืออะไรแต่ชาวต่างชาติเขาคงไม่เข้าใจซึ่งพอผมเห็นผมก็อธิบายให้ชาวต่างชาติฟังว่าเนี่ยมันคือการกรวดน้ำที่เราทำมาเป็นประเพณีสืบต่อกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ อีกอันนึงตอนสุดท้ายจะเห็นว่าก่อนจะจบเนี่ย เมืองฮาร์ทที่เป็นเมืองของรายาที่พ่อก็เป็นเจ้าแผ่นดินอยู่ตรงนั้นน่ะสะพานนั้นน่ะก็คือสะพานพญานาคจะเห็นได้ว่าตรงปลายสะพานจะเป็นรูปพญานาคที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเราที่เราจะเห็นพญานาคเวลาเราเข้าวัดหรือตามท้องสะพานอะไรพวกนี้นะครับ ก็ สิ่งที่ผมเห็นมันมีหลาย ๆ อย่างมากที่เห็นแล้วรู้สึกเลยเฮ้ยเราดูหนังไทยอยู่ ถึงอาจจะไม่ใช่100%ก็ตาม แต่มีความเป็นไทยอย่างแน่นอนอยู่ในละครเรื่องในหนังเรื่องนี้ที่ดิสนีย์ทำขึ้นมาแล้วเรตติ้งก็คือทั่วโลกจากที่ดูมาเรตติ้งดีมาก 95% ของ Rotten Tomato นะครับ ก็อยากจะแนะนำว่าใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องนี้ก็ลองดูแล้วกันนะ หาดู แล้วก็พยายามมองความเป็นไทยเราให้ชัดเจนว่าเรามีสิ่งดีๆอยู่ในมือ เราไม่ควรจะลืมสิ่งที่เรามีไปนะ วัฒนธรรมไทยเรามันสวยงาม ผมอาศัยอยู่ต่างประเทศ แต่เวลาผมกลับไปเมืองไทยเนี่ยผมจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราเป็นประเทศที่เป็นเอกราชมาตลอดไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร เรามีวัดมีวัฒนธรรม มีการแต่งกาย มีคำพูด มีการไหว้ มีหลาย ๆ อย่างมีภาษาเป็นของตัวเองที่เราควรจะภูมิใจ เราไม่ควรลืมพวกนี้เลยนะครับ และสิ่งหนึ่งในหนังเรื่องรายาเนี่ยที่เขาจะเสนอสื่อขึ้นมาเป็น message ของหนังก็คือ trust ซึ่งแปลว่าการไว้ใจซึ่งกันและกัน ผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนไทยเรามีมานานมากแล้ว เราเป็น land of smile คนไทยเรายิ้ม คนไทยเรายิ้มให้กับคนทุกคน เรา trust เราไว้ใจซึ่งกันและกัน เราไม่ควรลืมสิ่งนี้นะครับ แม้ว่าโลกเราจะเปลี่ยนไป แม้ว่าเราจะเข้าไปสู่โลกโลกาภิวัตน์แต่ความเป็นไทยของเราคือสิ่งที่เราควรจะภูมิใจและ ทำให้โลกรู้ว่าความเป็นไทยเราเป็นอย่างไร ผมมาอยู่เมืองนอก ตอนที่ผมบอกว่าผมเป็นคนไทย ทุกคนยิ้มให้ผม ทุกคนรู้สึกว่าว้าว you เป็นคนไทย ผมเห็นเลยครับว่าความเป็นคนไทยการเป็นคนไทยเราเนี่ยทำให้คนเขารักเราโดยที่เขายังไม่รู้จักเราเลย เพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมดูเรื่องนี้นะ ผมแนะนำนะครับ แล้วยังไงมาเจอกัน อย่าลืมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดชอบแล้วก็ subscribe ส่งต่อๆให้คนอื่นดูด้วยละกัน เพราะผมก็เพิ่ง พยายามเริ่มทำและพยายามทำจะ เสนอสิ่งดีๆ ให้ดูแล้วก็ เสนอความรู้ทั่วไปต่างๆ ที่น่าจะมีประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ลองดูนะครับ ยังไงวันนี้ขอพูดแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ นาไรนาอาชื่ออะไรนะ ยา ระยาระยารายานาอาชื่ออะไรนะ อายาระยาอาร์ไออาร์ ไอนะ ฮาเดรุชาอันเออาร์อัน นาไรเออาร์อัน นาอาชื่ออะไรนะ นาอาชื่ออะไรนะ ยา ยา เย นาไรระยาระยารายา ระยารายา นาอาชื่ออะไรนะ